งานกาชาติจังหวัดชายภูมิครับช่วน,นี้คนเดินแล้วก็จะประมาณนี้ ของใจเสื้อผ้าครับครับ ส่งนะคะร้านอาหรนะ อยู่ยี่เหรียญเท่านั้นเหรียญสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วนะครับเหรียญลงยากระบยาแลนะครับสีม่วงนะครับเหลือสีม่วงเท่านั้นนะครับนอกนั้นหมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับท่านใดที่ยังไม่มีเหรียญลงยานะครับกระบอยาแรรุ่นฉลลศรัสาระบอกยาญร่นะครับมาชมมาดูนะครับมาสักการบูชาไปได้นะครับหมดแล้วนะครับหมดแล้วเหลือ24เหรียญเท่านั้นเองนะครับ วันนี้มายสีออกไม่ทันเลยนะครับมาสีเจ้าพ่อพญาจแลนะครับท่านมากีีคนรับดอกไม้ทุกเดือนไปทุกท่านทุกคนเลยนะครับลูกหลานด้วยนะครับรับไปรบเลยทางด้านซ้ายด้านขวานี่ก็ได้นะครับใส่ตู้รับบริจาคได้เลยนะครับใส่ตู้รับบริจาคทุกตู้ตู้ด้านหน้าได้ทุกตู้เลยนะครับขอบคุณนะครับลูกหลานเจ้าพ่อพินจแลนะครับที่มารับลายสีชุดใหญ่นะครับประคองไปนิดหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวหันให้เวลาวางจะได้วางสะดวกขึ้นนะครับเวลาวางท่านจะได้วางสะดวกขึ้นเลยนะครับนะครับเราจะหันด้านหน้าให้นะครับเวลาท่านวางจะได้สะดวกนะครับเดินเจอเลยนะครับดาสีชุดละ9 9บาทนะครับดอกไม้ทุกเพียงตามกำลังศรัทธาใส่ตู้รับบริจาคแล้วเดินมารับได้เลยท่านไม่มีปัจจัยไม่เป็นไรนะครับไม่มีปัจจัยไม่เป็นไรมารับดอกไม้ทุกเพียนได้เลยนะครับจุดนี้เป็นจุดบริการดอกไม้ทุ่เพียงนะครับ ของเลยพี่น้องชาวช,ชัยภูมิของเราที่เองนะครับเป็นศาลาร,รวมใจชาวชยยยัยภูมินะครับโดยได้รับความเมตตาจากาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิท่านอดำรานา้น,นิยมนะครับได้มอบหมายให้คณะกรรมการศาลเจ้าพ่อพิจารณาของป่งาเท่านะครับร่วมกับสมาคมกีฬาจังหวัดชัยภูมินะครับเปิดจุดบริการดอกไม้ขึ้นในบริเวณศาลเจ้าพ่อพิจารณาทุกปีนะครับทุกปีนะครับเพื่อ,บร,อบริการดอไกไม้ของศาลเจ้าพ่อพิจารณาทุกท่ทกทกาททน จะให้เสียงนะครับการจังานให้กับทั้งผู่การจัดงานโทรมาเป็นกรรางใจให้กับรนการรัดงานเป็นตารางใจให้กับร้านค้าร้านขายนะครับในการเจ้าพ่อของแรงต่อปีนี้ก็ัขอบ่อไ เริ่มมา มอบชแลมาคชแล้วแจกมแจกมืแจกชูแล้วแจกชูแล้วแถมเอาแจกแจกมแจก ลูกกระสวงตัวให,ใหญ่เลยนะปลาบีหยากอ่ะลูกชิ้นปลาร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกเราขายเพียงไม้ละสามบาทครับไม้ละสามบาทมาลองชิมกันได้นะครับชิมฟรีครับเรากล้าท้าให้คุณลองไม่อร่อยยินดีคืนเงินไม้ละสามบาท ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3บาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกเิยเลยะครับ ทเส้นทางงานกรจชาติก็มีเรื่อยๆอันนี้ก็เรียกว่าศิลปินเปิดหมวกนะครับมีเสียงดนตรีมาแรกครับไม่ใช่ขอทานได้ซิบอกให้

I'm going กินมาเยอะแล้วครับกินไม่ไหวแต่อยากลอง